น้ำนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูหน้าตาเขาก่อนนะคะ เมื่อกี้เข้าไปในอินเทอร์เน็ต พอดีในป่าไม่สามารถทำได้เพราะว่าไม่มีน้ำแล้วก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เข้าไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะ เป็นเห็ดตระกูล Kremlor นะคะ หรือว่าที่แม่ขวัญเรียกเห็ดดินเนาะ บางคนก็อาจจะเรียกเห็ดหน้าแหล่เลยสักอย่างนะคะ เห็ดตัวนี้นะคะ ในแหล่งข้อมูลสวีเดนเขาบอกว่า มันมี คือจริงๆแล้วเห็ดทุกตัวตระกูล Kremlor เนี่ย กินได้นะคะ ถ้าเขาไม่มีรสชาติเผ็ดหรือฉุนหรือเฝื่อนหรือหรือรสชาติแปลกๆที่มันไม่อร่อยนะคะ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่สีแบบนี้เลย ใต้หมวกเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนี่ย เป็นเป็นกลีบๆแบบนี้ ขาทุกอย่างดูแล้วเหมือนหมดนะคะ มีอยู่ ตัวหนึ่งนะคะที่เหมือนตัวนี้ที่มีชื่อว่า Giftkremla ตัวเนี้ย มันจะมีรสชาติแบบว่า รสชาติแบบว่าแรงมากนะคะ คืออาจจะเผ็ดอาจจะ เฝื่อนแรงเผ็ดแรงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าชิมแล้ว รสชาติมันมันเผ็ดมันเฝื่อนมันแรงมันไม่อร่อยแสดงว่าเป็นตัวนั้นเราก็จะไม่เอานะคะ มันก็จะมียิบมียิฟ <laughs> มีพิษอ่อนๆนะคะ พิษในที่ในภาษาสวีเดนก็คือ gift นะคะ มันก็เลยมีชื่อว่า Giftkremla เราก็จะชิมนะคะ ชิม มีน้ำนะคะ ชิมเสร็จเราจะบ้วนปากเลยนะคะ ถ้ารสชาติแรงฉุนเผ็ดเฝื่อนขมอะไรก็แล้วแต่ แสดงว่ากินไม่ได้เนาะ ผ่าให้ดูนะคะ ผ่าให้ดูหน้าตาเขา แต่สีเขาสวยมากนะคะ สีแดง แล้วก็เนื้อเห็ดก็สวยสวย เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูที่ขาด้วยนะคะ ขาก็สวยค่ะ ตันนะคะ ตัน เราจะชิมแล้วนะคะทีนี้ แล้วเขาก็บอกอยู่ว่า เห็ดตัวเนี้ย Giftkremla เนี่ย เวลาที่เราลอกหนังที่หมวกเนี่ยนะ มันก็จะสามารถลอกมาเป็นแผ่นได้นะคะ โดยที่เห็ดไม่แตกนะคะ ซึ่งมันก็ ค่อนข้างตรงอยู่นะคะ เห็นไหมคะ มาเป็นแผ่นเลย เอาค่ะ เราจะชิมนะคะ เราจะชิม เอาลิ้นแตะก่อน อืม เผ็ดค่ะ เผ็ด เผ็ดเหมือนเผ็ดพริกไทยนะคะ แล้วก็ นอกจากเขาจะเผ็ดแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีความ กรอบแบบผิดปกตินะคะ คือกรอบกว่าเห็ด ตระกูล Kremla ด้วยกัน เวลาคือเคี้ยวไปเนี่ย มันเหมือนจะเคี้ยวข้าวโพดแห้งอะ คือมันจะออกสไตล์นั้นอะ เราไปทิ้งที่หลุมปุ๋ยหมักนะคะ พิษเขาก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะ แต่ว่ารสชาติมันไม่ไม่โอเค เห็ดผึ้งมื้อแรกของปีค่ะ ผึ้งขาลาย แล้วก็ได้เห็ดหนามนะคะ เห็ดหนามตูมๆมา สามดอกนะคะ ทักสวม เสร็จแล้วหนึ่งดอก เราก็ล้างแบบว่าล้างอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่า ไม่อยากให้เห็ดเขาอมน้ำมากเกินเนาะ เห็ดอมน้ำมากเกินมันจะไม่อร่อย อันนี้มีคุณทากอยู่ด้วยค่ะ คุณทากอยู่ตรงนี้ นี่เราจะเอาทากออกไป อ่ะ คุณทากหลบไปก่อน หลบไปก่อนนะ เห็ดผึ้งแล้วก็ผึ้งขาลาย นะคะ ก็คือเห็ดตระกูลเห็ดผึ้งทั้งหลายแหล่เนี่ย กลับมาแล้วต้องรีบทำเลยนะคะ ข้ามคืนเนี่ยแก่ค่ะ อย่าว่าแต่ข้ามคืนเลยผ่านไปแป๊บเดียว ก็คือ เก็บอยู่ในป่ากลับมาถึงบ้านแก่แล้วก็มีค่ะบางทีอะ อย่างเวลาเราไปป่าหลายๆชั่วโมงใช่ไหมคะ กลับมาถึงบ้าน อ้าว ตายหมวกเขียวแล้วตอนอยู่ในป่ายังขาวอยู่เลยอะไรเงี้ย รุ่นนี้นี่ชอบที่สุดเลยนะคะ ก็คือรุ่นรุ่นที่หมวกเขายังตูมอยู่ อันนี้ก็คือเห็ดหนาม เห็ดหนามตูมๆ อืม เออนะ เริ่มแก่ เวลาหั่นน่ะจะรู้สึกเลยนะคะ ว่ามันเนี่ย เส้นใยมันเริ่มจะแก่เริ่มจะเหนียวอย่างเงี้ย ทำหมดเลยนะคะ ฉลอง ฉลองเห็ด ตะไคร้กะปิกระเทียมพริกนะคะ โขลกให้เข้ากัน สักช้อนหนึ่งเนาะ ช้อนพูนๆ แล้วก็โขลกเข้าด้วยกันค่ะ สูตรนี้จริงๆเจอตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วทีนี้ว่าจะลองจะลองก็ไม่ได้ลองสักที เพราะว่าปลาร้าไม่เคยหมดจากบ้าน เวลามีปลาร้าก็ <laughs> สุดท้ายแล้วก็เลือกปลาร้าอยู่ดี ตอนเนี้ยปลาร้าหมดจริงๆ ก็เลยเออได้ฤกษ์ได้ยามเอาสูตรนี้มาทดลองนะคะ เดี๋ยวเราจะเทเห็ดลงในกระมังก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาพริกแกงเนี่ยมาผัดในนี้ค่ะ แล้วค่อยเอาเห็ดลงกินนะคะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ อ่าเครื่องแกงลงผัดเลยค่ะ หอมมากค่ะตอนนี้ขอบอก ผัดให้หอมนะคะ แต่อย่าให้ไหม้เนาะ ทีนี้เราก็จะใส่เห็ดนะคะ แล้วก็เร่งไฟค่ะ มีความรู้สึกว่าอยากจะใส่ผักอีตู่ลงไปด้วยซ้ำ <laughs> เพราะว่ามันหอมมากเลย ถ้าใส่อีตู่ลงไปก็คงจะยิ่งอร่อย แต่ยังดีกว่า เพราะว่าสูตรเขาไม่มี อืม สูตรนี้อยากจะบอกว่าอร่อย ยังไม่ได้เติมอะไรเลยอร่อยแล้ว มันหอมเครื่องแกงอ่ะ ใส่เกลือไปหน่อยนึง ใส่น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลตัดหน่อยนึง ผัดให้เข้ากัน ผัดให้นัว แล้วก็เป็นอันว่าพร้อมรับประทานนะคะ อืม อร่อยมากค่ะเมนูนี้ อร่อยมากๆค่ะ แม่ก็เชื่อเลยอะว่ากะปิเหม็นๆเนี่ยทำกับข้าวมาจะอร่อย เห็ดมื้อแรกของปีนี่ มันช่างอร่อยจริงๆ เขามีความลื่นนะคะ เห็ดผึ้งเนี่ยมีความลื่น เวลาเคี้ยวเนี่ย คือแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลย โดยเฉพาะบริเวณหมวกนะคะ จะลื่น นุ่มลื่น คะแนนความอร่อย ห้าดาวเลย